โน่นหลังด้วย
ข้างหลังมึงไอ้เฟไอ้เฟรมข้างหลัง
ตี
ตูมเลย อย่าตามอย่าตามทันเดอร์อยู่ทันเดอร์อยู่ วาร์ปได้ไหมไม่ทันเลยชิบหาย โอเคที่มันไม่ตาม
ตายอะฮันเดอร์เบด เป็นไฟเตอร์
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
เฮีย
เยี่ยมทันเดอร์กูถึกแบบว่าไก่นะ
โหเฮียมันทันเดอร์ ไม่น่ารอด
ตายตัวเลยเฮีย เนี่ยไอ้ปิ๊บยิง เผาเลยเผาเลยเผาเลยไม่เผาพื้นไปเลยว่าลบ
ไอ้ที่แบทไรเดอร์จับกู
อ่าสัตว์
เฮียโดนไฟเผาตายถ้ามั่งเนี่ยกู
ถอยดิ
ยากง่ายเฮียเลยวะ
ไปไหนเหี้ยไอ้เจม
ยากง่ายเลยวะเนี่ยไอ้เฮียแค่นี้เอง
อีแบทแม่งมาจับกูอีเวน
ไอ้เฮีย
โอ้ยเหี้ย
เฉยๆดิสัตว์
แหกไอ้สัส เฮ้ยแบทไรเดอร์เอากูเหรอแบทไรเดอร์เอากูเหรอแน่ใจเหรอแบทแบทแน่ใจเหรอแบท แบทแบทแน่ใจเหรอแบทไอ้เหี้ยแบท แบทแน่ใจเหรอแบท
อ่ะแน่ใจเหรออินโวไอ้สัตว์
ตายไปดิเหี้ยไอ้ควยมันซันเดอร์กูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้กูตายกูตายกูตาย
โอ้โหเฮียโดน
เหี้ยมันซันเดอร์กูไอ้เด็กเหี้ย มา
ตัวจริงออกมาแล้ว
อะไรอีแบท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 กลับแทบไม่ทันไอ้สัส
ตายวะเยี่ยมกูรีบเข้าไปหน่อยอันติไม่มี
อีแบทไอ้สัสเอาแม่งก่อน
ตายไปละ
เอาที่เมทเอาดิ
ไม่ได้เจอทันเดอร์อย่างเงี้ย
อีสัตว์
เป็นโลกเฮียทันเดอร์กูได้ได้เฮียดี
ไอ้สัตว์ อัลติเมทเล่นกล้าๆกลัวๆไอ้เหี้ย ของมึงขนาดนี้ได้เหี้ย
เห็นเลยเหรอ ข้าไปเลย
อีจี
เงินเจ็ดพันแล้วไอ้เหี้ย
เล่นไม่ส่งของเลยจิเมต
เออ เนี่ยเป็นกูโดดใส่ซุดไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
มึงอยู่ตรงไหนกูยิงโดนหมดดิอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้มังกี้เนี่ย
เออ ก็อีแบ๊เนี่ยอีแบ๊มันจะขึ้นมาเหี้ยแม่งเจอกูท่าหนึ่งแล้วก็สามไปแต่ที่ยิงยิงอีแบ๊ตายอ่ะ
เหี้ย
ไอตอนบ้านบนอ่ะ
ไอ้สัตว์โคตรพ่อโคตรแม่ โคตรพ่อโคตรแม่สเปซเลยนะเอาจริงอ่ะ
อืม
เหี้ยแต่เล่นสไนแม่งดีอ่ะเหี้ยแม่งกดอินวอล์กอยู่เลยแต่
โอ้โหทีมสี่ไอ้สัตว์
ที่ไม่ให้ติ๊บกูเลยเหี้ย